E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ playlist ช่วงห้าโมงเย็นนะคะ ก่อนที่อีกแป๊บหนึ่งจะลากันเราเริ่มกันที่ความเศร้าเลือกเราเสมอ โอ้โห พยายามอ่านให้มันดูเศร้าๆ ต่อกันที่ขอบคุณที่เกิดมาให้รักนะคะนะนะและปิดท้ายที่ Miracle นะคะห้าโมงเย็นกับอีก ยี่สิบเอ็ด นาทีเป็นวันที่ คุณฟังเองก็พูดคุยกับอ้อมในเรื่องของวันนี้แล้วเราบอกว่าเฮ้ยมันมีวันนี้มันกี่ฤดูวะเนี่ยวันนี้ คุณฟังบอกว่าการติดตามข่าวของตำรวจช่วงนี้ก็ดูมีหลายฤดูนะคะ เมื่อวานก็ดูสาดกันโครมโครมช่วงเช้าก็อีกแบบช่วงบ่ายก็โดนไปอีกรอบหนึ่งก็มีความหลากหลายดีค่ะคุณผู้ฟังก็ติดตามข่าวด้วยใจที่มั่นคง ข่าวมันอ่อนไหวไปเรื่อยเปื่อยมาก แต่ก็ได้แต่หวังใจว่าใดๆที่ออกมาจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างมากที่สุด ถ้าจะแฉแหกกันให้คว่ำ ทางเราก็ยินดี ถ้าความจริงจะปรากฏ แล้วได้รู้ว่าใครดีไม่ดีและล้างบางไปอย่างที่ลั่นกันมาเอาเลยค่ะเต็มที่แต่อาจจะต้องทำงานกันหนักหน่อย แต่ถ้ามาถึงจุดนึงเอาตกลงเราไม่พูดกันดีกว่าเรื่องอดีตเราไปว่าเรื่องอนาคตประโยคนี้น่าสนใจว่า แล้วทำไมเราไม่พูดเรื่องอดีตเราพูดแต่อนาคตถ้าอดีตไม่ดีมันไม่แก้วะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นประโยคชวนคิดได้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะตอนนี้ถ้าใครติดตามข่าวก็อ่ะรู้กันไปแล้วกันว่าเขาก็ ย้ายไปไว้ใน เอ่อเขาเรียกว่าในที่ที่ให้มันเขาเรียกว่าไม่ออกมาทำให้วุ่นวายกับการสืบสวน ก็หวังใจว่า จะได้ข่าวดีให้ประชาชนนะคะ ใดๆทั้งนั้นมนุษย์เราก็ดูแลตัวเองกันต่อไปค่ะคุณผู้ฟังพยายามอย่าไปมีปัญหาอะไรกับใครเลยนะคะช่วงนี้เห็นข่าวคราวว่า ต่างชาติมาบ้านเราก็ใช้อารมณ์อยู่เหมือนกันที่บอกว่า มีแหม่มอะเนาะเขาก็ใช้คำว่าแหม่มสาวแหม่มสาว ไปที่เกาะใช่ไหมแล้วก็เข้าไปในร้านร้านก็บอกว่าให้ถอดรองเท้า เขาก็คงสุดท้ายออกมาบอกว่าลมเสียเพราะเป็น พี เอ็ม เอส ช่วงมีพีเรียด นะคะเดี๋ยววันหลังเราจะพูดเรื่องมีพีเรียดกันสักนิดนึงว่าพีเรียดมันเกิดผลอะไรได้บ้างกับอารมณ์ของผู้หญิงผู้ชายอาจจะไม่รู้ไง แต่มันไม่ใช่ข้ออ้างที่จะไปยันใครสักคนที่ พี เอ็ม เอส แนะนำถ้าอยากจะเป็นอย่างนี้กลับไปบ้านตัวเองและลองไปยันคนแถวหมู่บ้านนะคะว่าจะได้ผลแบบไหนก็จะได้เรียนรู้กันไปว่าเออ เราไม่มีโอกาสที่จะไปทำ พี เอ็ม เอส กับคนอื่นแล้วก็กล่าวอ้างแบบนี้ในที่ที่เราไม่ได้คุ้นชินต่อให้คุ้นชินก็ไม่ควรนะคะอ่ะ นั่นก็เป็นเรื่องที่วนๆมาในข่าวคราวแต่เรื่องที่เราพูดคุยกันว่าให้คุณผู้ฟังถามจริงเวลาถ้าคุณจะกินน้ำอัดลมเนี่ย คุณกินแบบออริจิที่มีน้ำตาลเต็มข้อหรือกินแบบซีโร่ทั้งหลายไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกสำหรับอ้อมแต่ถ้ามันผิดกับสุขภาพก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้าเราเอาพูดถึงความชอบ แวบแรกกับ original นำเลยนะแต่แวบที่หลังอะตามมาเหตุผลยาวไงเลยพิมพ์มาช้า ห้าสิบห้าสิบ เลยค่ะจำนวนที่เลือกไม่มีน้ำตาลนี่เพียบมากเลยนะ เพราะให้เหตุผลเอาอ้อมจัดเป็นกรุ๊ปของเหตุผลนะไม่ได้อ่านทุกคนหมายถึงว่าอ่านทุกคนแต่ไม่ได้เอามาพูดทั้งหมด บางคนบอกว่าตระหนักเกี่ยวกับเรื่องของทั้งวันเราต้องกินน้ำตาลในหลากหลายที่มากแล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็จะเลือกน้ำตาลที่น้อยหน่อย ก็เป็นซีโร่เนี่ยใน เครื่องดื่มแบบนี้ ซึ่งบางคนก็บอกว่ามันกินมาหลายปีแล้วอะแต่ก็จะเลือกนะว่าสารทดแทนความหวานเนี่ยขอแบบที่ไม่อันตรายอย.รับรองในขณะที่บางคนบอกว่าขออนุญาตตอบนะไม่ได้กวนแต่ส่วนตัวที่ทำอยู่ก็คือถ้ามีความอยากน้ำอัดลมไปกินโซดาเลยค่ะพี่คะ ซูซ่ากันไปเลยแล้วก็ไม่มีน้ำตาลให้กังวลอ่ะอันนี้ก็เข้าใจ แต่หลายคนก็อาจจะไปห่วงเรื่องของมีมีหลายคนที่ตอบเกี่ยวกับเรื่องของแอสปาร์แตมสารใดๆก็ตาม ก็ศึกษากันสักนิดนึงแต่บางทีศึกษาไป อ่านในพวก paper เราก็งงอะค่ะคุณผู้ฟัง คือคือคือเวลาที่เขาบอกว่ามันควรกินหรือไม่ควรกินเอาจริงทั้งหมดทั้งสิ้นบริโภคแต่พองามถ้ามันอยากก็จิบไปบ้างและของแบบนี้บางทีไม่ต้องบอกว่าเฮ้ย กินให้หมดเถอะเพราะเสียดายอะจริงๆเราก็ควรจะเสียดายเงินแหละแต่ ถ้าต้องกินให้หมดแล้วแลกกับสุขภาพบางทีมันก็ไม่ไหวก็ถ้าเกิดว่าอยู่ในยามอยากก็แบ่งแล้วกันนะมีเพื่อนช่วยกินก็ดีนะมันก็ง่ายดีก็อาจจะชวนชวนกันว่า หาน้ำตาลไปให้หน่อย เพราะว่าก็เข้าใจหลายคนบอกว่าถ้าจะเลือกเลือก origi ไปเลยดีกว่านานๆเรากินทีไปให้สุดหยุดทำไม ต่างคนต่างมีความรับผิดชอบในร่างกายไม่เท่ากันนะคะก็เอาเป็นว่า ถ้าวันนี้คุณจะเลือกทานอะไร ก็ดูหน่อยละกันอย่าให้ติดหวานอย่ากลายเป็นคนที่ไม่ว่าจะติดหวานติดเผ็ด ติดเค็ม คือใดๆถ้าติดเนี่ยมันแปลว่าจำนวนมันอาจจะเยอะขึ้นทั้งหมดทั้งสิ้นไอ้ความรสจัดเนี่ยมันไม่ได้เข้าใครออกใครหรอกค่ะมันไม่ได้ดีไปกับกว่ากันทั้งนั้นน่ะจะเปรี้ยวหวานมันเค็มอ่ะเอาแค่พอประมาณก็แล้วกันนะคะดูแลตัวเองมากๆค่ะคุณผู้ฟังช่วงนี้มีหลายอย่างที่เราจะต้องดูแลทั้งอากาศทั้งเรื่องนู่นเรื่องนี่ถ้ามันไหวดูแลได้แต่ถ้ามันวันไหนมันอ่อนไหวนะ ก็กินมันบ้างเพื่อความเยียวยาของเราค่ะอ่ะทั้งหมดดูแลทุกด้านแล้วนะคะขอบคุณสำหรับข้อความ แล้วแต่อารมณ์ค่ะแต่ก็กิน original นำก่อนเนี่ยเห็นไหมขนาดบอกดูแลยังไงก็ยัง original นำเอาให้เต็มที่เพราะฉะนั้นในเมื่อเราเต็มที่กับทุกอย่างเรามาเต็มที่กับเงินฝากกันก่อนเด้อเงินฝากถ้าเราจะพูดของออมสินมีทั้งแบบสี่เดือนและเก้าเดือนถามว่าเป็นยังไงคะนักเรียนเงินฝากออมสินวันนี้รับดอกเบี้ยสูงพุ่งทะยานกับเงินฝากเพื่อเรียกพิเศษแบบสี่เดือนและเก้าเดือนโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนระยะเวลารับฝากก็คือสี่เดือนรับอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหรือเทียบเท่ากับเงินฝากประจำอยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษแบบเก้าเดือนนะคะระยะเวลารับฝากแน่นอนเก้าเดือนรับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่พอไปเทียบเท่ากับเงินฝากปุ๊บจะเท่ากับเงินฝากประจำ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เปิดบัญชีขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ฝากได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล โดยบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษี คุณสามารถเดินทางไปฝากได้เลยนะคะ ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ จี เอช บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดฝากไว้ให้คิด
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม รีแบคซิลิโคนเจล เข้าใจเรื่องรอยแผลเป็น ทำงานเหนื่อยจนอยากพัก ต้องเปิดโหมดพัก เปิดเลสแต็ก Max Guard Plus อี วี ชาร์จความมั่นใจอีกขั้นให้ชีวิต อี วี นิกาโอครีมเปลี่ยนสีผม ไม่มีแอมโมเนีย กลิ่นไม่ฉุน และสินเชื่อรถยนต์ ยู โอ บี Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงิน
คืนนี้เจอกันค่ะ เพราะคืนนี้คือคืนวันพุธพุธทอล์กพุทโธสามทุ่มถึงห้าทุ่มกับสามดีเจเผือกเติ้ลแล้วก็หอมนะคะ เจอกันกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มรีแบคซิลิโคนเจลเข้าใจเรื่องรอยแผลเป็นทำงานเหนื่อยจนอยากพักต้องเปิดโหมดพักเปิดเลสแท็ก Max Card Plus อี วี ชาร์จความมั่นใจอีกขั้นให้ชีวิต อี วี นิกาโอครีมเปลี่ยนสีผมไม่มีแอมโมเนียกลิ่นไม่ฉุน สินเชื่อรถยนต์ ยู โอ บี Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงิน ส่งคุณผู้ฟังกลับบ้านนะคะรถอาจจะติดสักนิดนึงสำหรับงามวงวานขาเข้ามุ่งหน้าเกษตรนะคะเขาบอกเอาไว้อย่างนั้นนะคะจากสวพเก้าสิบเอ็ดนะคะในขณะที่ทางจสร้อยบอกว่าทางฝั่งรถไฟสายเก่าแถวทางด่วนอาจณรงค์ก่อนถึงซอยสุขุมวิทห้าสิบก็อาจจะติดเล็กน้อยในช่วงเวลาสักสิบกว่านาทีที่แล้วอาจจะเคลื่อนตัวช้าบ้างนะคะส่วนคุณผู้ฟังที่บอกว่าวันนี้ไม่ได้ไปทำงานเมื่อเช้าเปียกหวังว่าคุณจะสบายดีนะคะการพักผ่อนอยู่บ้านก็อาจจะเป็นสิ่งดีสำหรับบางคนอาจจะบอกว่าแต่การพักอยู่บ้านก็ใช้เงินเยอะพอสมควรเลยทีเดียวอ่าคนจะใช้อยู่ไหนมันก็ใช้ขอให้คุณนอนหลับพักผ่อนเต็มที่ผ่านไปแล้วครึ่งสัปดาห์ปรบมือให้ตัวเองบ้างก็ดีนะคะคุณผู้ฟังว่าเฮ้ยเราผ่านมาได้อีกครึ่งทางแล้วของวีคนี้ตั้งใจนอนหลับให้ดีค่ะพรุ่งนี้จะได้ตื่นมาอีกเฮือกหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
หกโมงแล้วเราก็ยังไม่เข้านอน อยู่คุยกันจนเช้าไม่ได้พักผ่อนฝนโปรยลงมาโปรดจงช่วยอย่า เวลาเธอได้ไหม ดื่มกาแฟกับฉันอีกสักแก้วหนึ่ง อยู่อีกนิด Netflix อีกสักเรื่องหนึ่ง แค่เราสบตาอยากให้เข็มนาฬิกาเดินช้าๆ